ขอให้แล้วครับผม แม่ครูจุดได้ 570 นะครับเนาะ เลขสามตัว เลขธูปนะครับเนาะ งวดก่อนได้ 655 นะครับเนาะ 155 บ่ งวดนี้ได้ 570 สามตัวนะครับเนาะ จุดแล้วขอให้พี่น้อง FC นะครับ ไปหาจับสลากกินแบ่งด่วนครับผม
แต่ว่าจุดแต่ต่องวดก็สิได้
ครับ
099
ได้ 099 จุดต่องวดนะครับเนาะ ได้ 099 เลขสิมีเป่าบ่พี่น้อง FC ลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับเนาะ
ฝันเห็นแล้วเว้ย 75 570 เว้ย
ตรงๆ เลยครับ แม่ครูจุดได้ 570 ตรงๆ เลยครับ
เอาเบิกทรัพย์สินเงินทองแล้วปู่มันไปจุดธูปเมื่อคืน จุดธูปอยู่พุ้นล่ะ
ครับ
จุดธูปมันไปเสี่ยงลองเบิ่ง ปู่ให้ลูกหลานโชคหมานเด้อ
โชคๆ
ถ้ามันสิออกตัวใดกับปู่ก็เขียนลงไว้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
บัดนี้เขียนกันได้เด้ 570 ตรงกับบ้านเลขที่เลย บัดนี้ตามปู่เว้าแม่นบ่เนี่ย นี่ยาตะเกียบแตงโมเพิ่นเนี่ย ก็ว่าสิใส่บาตรเนาะ ปู่ว่าใส่อยู่ไส ก็เลยว่าใส่อยู่หน้าบ้านแม่ครู บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วว่า เนี่ยบ่ นี่แหละ ก็เตรียมตัวสิใส่บาตรเนาะ นิมนต์พระเนาะค่ะ
ครับ
พระหกรูปเพิ่นสิมามื้อนี้ค่ะ เตรียมตัวใส่บาตรนะคะ นี่ล่ะบ้านเลขที่ 570
บ้านเลขที่ 570
บัดนี้แม่ครูไปจุดธูปอยู่บ้านเลขที่ อันบ้านหลังใหม่อะนะ 377 หมู่ 11 บัดนี้ก็เลยได้ตัวนี้แหละค่ะ <laughs> ได้ตัวนี้
ได้สามตัวตรงเลยครับผม
570 ตัวตรงๆ เลยนี่
ปู่บอกว่าใส่บาตรอยู่หน้าบ้านผู้ใด
หน้าบ้านผู้ใด ใส่หน้าบ้านผู้ใดแล้ววะ
<laughs>
บ่ มันคือสิตรงคักแท้เนาะ
เป็นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ
มันก็คือสิบังเอิญคัก
ครับ เมื่อคืนนี่ให้เงิน ใบเงินบักเสี่ยเอกออกสองรอบนะครับ ต่างประเทศ
เอาก็แปลกอยู่เด้เนาะ แปลก ก็สิว่าแปลกอีหยังรู้จักบ่ อันบัดนี้รถแดงจำได้บ่คะ รถแดง
ครับ
รถแดงปู่นี่มื้อไปบวชนาคเนาะ แก่นาคไป ไปบวชนาคสามองค์นะคะ ก็เอารถแดงปู่นี่ล่ะไป บัดที่นี่มื้อวานนี่วันที่ 15 แม่นบ่ วันที่ 15 แม่ครูก็เลยสิเอารถแดงออกมา แล้วก็เอาต้นเงินใส่ มีฮอยคือพญานาคนั่นล่ะ
ครับ
ตามคนเบิ่งก็ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
ก็เป็นฮอยพญานาคอยู่ด้านหน้ารถค่ะ เลขรถปู่ก็ 2071 พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
2071 นะครับเนาะ พญานาคขึ้นรถ
พิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แม่นเรื่องบังเอิญอาจจะปู่อาจจะจัดสรรให้หรือว่าจั่งใดเราก็พินิจพิจารณาบ่มันก็คือสินั่นแท้เนาะ
ครับ ครับ
เลขรถแล้วก็มีพญานาคแล้วบัดนี้รถคันนี้ก็แก่นาคคือ <laughs> ตอนเพิ่นไปบวชวันที่ 9เนาะค่ะ
อืม
ค่ะนั่นล่ะมันอาจจะเป็นมื้อสำคัญที่แม่ครูกับ FC ร่วมบุญกันเนาะค่ะเป็นเจ้าภาพบวชนะคะพระสามรูปนะคะขี่รถคันแดงนี่แหละค่ะตอนไปก็คันแดงตอนมาก็คันแดงของปู่2071นะคะ
ครับ ครับ
071 170อันนี้ก็570จั่งซี้นะแม่นบ่
ครับ
จุดธูปเมื่อคืนก็570แต่ว่าอันแม่ครูไปจุดแรกๆเนาะไปใส่บาตรมื้อนั้นเนาะ
อืม ครับ
ได้099ค่ะนั่นล่ะเบิ่งคลิปของแตงโม099เด้อค่ะนั่นล่ะบัดนี้ปู่ก็เว้า99มื้อนี้มีหัวหมูพร้อมไปถ่ายหัวหมูเพิ่นเด้อ
ครับ
<laughs> ค่ะเพิ่นมาแก้บาแก้บน
ครับ
ปู่ก็เลยบอกว่าถวายหัวหมูพอวันที่16เด้อวันที่ 16 99หัวเฮาเฮ็ดเอากุนเอามนต์เนาะค่ะเฮาก็เขียน99 งวดก่อนเราบอกว่าของหวาน50ถ้วยก็เขียน50ถ้วยค่ะมันก็ไปออกรายการอีกรายการหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ไป ออกออมสินออมทรัพย์นะคะ
เพราะว่าก็มีหลายรายการเนาะค่ะ
ที่นี่พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ผู้ลางคนก็สิว่าเอาคือหลายตัวมันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้เราเว้าเหตุการณ์ให้ฟัง
ครับ
ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้หาออกมาเพิ่นสิว่าคือถูกจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะคืองวดก่อนก่อนน่ะถ้าผู้ใดติดตามคลิปเบิ่งแต่ที่แรก155เนาะแม่ครูไปจุดเนาะค่ะ
ครับ
155แม่ครูก็ดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ต่อหน้าปู่เลยค่ะ155แม่ครูก็ได้55เนาะค่ะเลขท้ายสองตัวเนาะค่ะรัฐบาลไทยของเราค่ะแม่ครูก็นี่ล่ะก็เห็นอยู่แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะบ่มัก
แม่น
ค่ะเป็นบ่มักแต่ว่าหั้นเอาซื่อๆเอาเพราะว่าจองจุดธูปได้
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะตัวมักก็90แต่ว่าสำหรับงวดนี้ก็แม่ครูก็ซื้อ9091นะคะ909116พร้อมกับ570นี่ล่ะค่ะ570กับ6ประตูเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ570ค่ะรัฐบาลไทยนะคะเพิ่นเหลือนะคะหัวอันสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองไปหยิบไปจับสิมี57แม่นบ่
570หมู่10ครับผม
70จั่งซี้ล่ะค่ะอันนี้หมู่10
ครับ
เอาให้มันเบิดเด้อค่ะเอา10นำค่ะ
อย่าลืม10เด้
<laughs>
ค่ะอย่าลืม10
อ
แต่ว่าสำหรับบ้านเลขที่ใหม่แม่ครูตัวใดผู้ลางคนเพิ่นสิบ่รู้จักนะคะ377หมู่11ค่ะมีแต่เป่ากับเป่า
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ว่านั่นจะเป่าค่ะเมื่อวาน
เออ มื้อนั้นก็มื้อวานก็เป่า
เพราะว่ามื้อวานนี่ปู่เป่า
มื้อวาน วานนี่เป็นจังได๋คะ มื้อวานเนี่ย ของเอก ปู่จับเงินให้เอกแม่นบ่
ครับ ออกสองรอบเลย
เคยไปซื้อ ก้อย ก้อยแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ เลขท้าย 307 ตรงๆ เลยค่ะ
บ่ต้องกลับยากผม
ปู่ว่ายังว่าอาหารแลง
ออกสองรอบค่ะ
ออกทั้งสองรอบเลย
ตรงๆ เลย
307 คือกัน
เวลาผู้ใดเอาถืกจังหวะนะคะ หรือว่านั่นมันก็แล้วแต่ดวงนะคะ สิเจาะจงตัวเดียวก็มันก็ยากนะคะ แต่แม่ครูเอง แม่ครูก็บ่ได้ซื้อเลขตัวเดียว <laughs> แม่ครูก็ซื้อหลายตัวคือกัน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้ากะพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ
ครับ
ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้เป็นแค่แนวทาง เฮาบ่มักบ่ชอบ เฮาบ่เอาก็ได้ เฮาเอาเลขเฮา เฮาฟังเบิ่งซื่อๆ นะคะ
ครับ
สำหรับคือจั่งเลขเสี่ยจวนจั่งซี้นะคะ ผู้ลางคนก็ว่าออกมาแล้วจั่งเว้า แม่นค่ะ เพราะว่าเสี่ยจวนมาเว้ามื้อนี้แม่นบ่ค่ะ แต่เพิ่นกลับไปฝันบาดนี้ เพิ่นก็เลยบ่ได้กลับมาเว้าให้เอฟซีฟัง
ครับ
แต่ว่าถามว่าเพิ่นถืกบ่ เพิ่นถืกค่ะ พี่ชายของแม่ครูสองคนถืกทั้งสองค่ะ ผู้เพิ่นเป็นช่างนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้
แล้วก็ออกเลขรถ เลขรถเสี่ยจวน
652 เนาะ
ครับ
เพิ่นฝันแล้วก็เมียเพิ่นก็บอกว่าเอาของไปวางไว้กระโปรงรถหรืออิหยังนี่ล่ะ ก็เลยว่าคือบ่ซื้อเลขรถไว้นำแด่จั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ ผู้ลางคนว่าออกมาจั่งว่าถืก ออกมาจั่งพากันเว้าว่าได้จั่งซี้นะ คือแต่ว่าหันฟังด้วยเหตุด้วยผล หันเฮาฟังแบบความเข้าใจอาจจะเข้าใจ แต่ว่าคันฟังแบบจั่ง แบบว่า เออ จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็คือจั่งว่าเพิ่นตั๋วนะ <laughs> อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเฮาบ่มักบ่ชอบเฮาก็บ่ต้องเอานะคะเพราะว่ามีผู้รอคอยเสี่ยจวนหลายอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขเพิ่นก็เป็นไปบ่ได้เด้ล่ะค่ะ ค่ะ สิบ่ผิดพลาดจักงวดเนาะค่ะ
ครับ
มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง คนเฮาแต่ถืก แต่แม่ครูก็ยังผิดพลาดนะคะ งวดถืกงวดบ่
ครับ
ค่ะ ยามได้ก็ได้คัก ยามบ่ได้ก็บ่ได้คือกันกับเอฟซีเนาะค่ะ ยามหมดก็หมดคือกัน
ครับ
ค่ะ เว้าตามความเป็นจริงนะคะ ยามได้ก็ว่าได้นะคะ
ครับ
ยามเสียก็ว่าเสีย หาลางเทื่อได้ทุนแม่ครูค่ะ คืองวดว่าหั่นล่ะก็ได้ทุนค่ะ ได้กำไรนิดนึง
<laughs>
ค่ะ แต่ว่างวดมันออก 17 นะคะ ได้หลาย
ครับ
ค่ะ ได้ล้านแตกเนาะค่ะ เพราะว่าก็ได้ เพราะว่าเฮาก็ซื้อหลาย อันผู้ใดคือกันนั่นล่ะค่ะ คันอยากได้หลาย คันเฮาซื้อน้อยมันก็บ่ได้
ครับ
ค่ะ เป็นหยังคือเพิ่นได้ฮอดหลักแสนหลักล้านก็คือว่าล่ะ ยอดมันก็สูงค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็บ่มีแต่แม่ครูนะคะ ผู้อื่นเพิ่นก็ได้นำกัน ได้คือกัน เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทาน จั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับ
ค่ะ รอใส่บาตร ไปเบิ่งหัวหมูบัดนี้เฮา <laughs> ไปเบิ่งหัวหมู ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นี่หัวหมู
หัวหมู 99
หัวหมู 99 หัวเนี่ย หัวหมู 99 หัว อาจจะเป็นปัญหาแม่นบ่
ครับผม
อาจจะเป็นปัญหาปู่ว่า แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถว่าสิเอาหัวหมู 99 มาได้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเอากลเอามนต์เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ก็
คือรอบปู่รอบงวดก่อนนะครับเนาะ
แม่น ของหวานว่าหั่น 2 กิโลก็บ่พอ 50 ถ้วยดอกแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแบบว่าเขียนว่า
ครับ
50 มัน
ครับ ก็ออกเต็มๆ เลยครับ
ออกเต็มๆ ครับ 05 ออกเป็นออมสินเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็กันไว้นำเลยนะ อาหารการกินปู่มีเพียบเนาะค่ะ ต้มปลาค่อใหญ่ แกงไก่ แกง
ค่ะ
หน่อไม้นะคะ
ก็บ่แน่ค่ะ
ครับ
99 หัวหมูอยู่กลาง เอฟซี อาจจะได้โชคได้ลาภค่ะ คำเข้าเก้าค่ำ
หัวหาบ่
ค่ะ คำเข้าเก้าค่ำ ยาสูบ 19 ม้วนค่ะ
เออ อันนี้ล่ะคือกลคือมนต์เพิ่น อันนี้เก้า อันนี้ 19 ป่ะ
ค่ะ ยาสูบ 19 ม้วนค่ะ คำเข้าเก้าค่ำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ถามยาผู้ใดบอกก็ซั่น อันอ่างหน่อยว่ากระปูตัวว่า ว่าเข้าเก้าค่ำ ค่ำ อันนั้นแม่ครูก็จำบ่ได้นะคะ จำได้เป็นบางอย่าง
ค่ะ ปู่ย้ำค่ะ ห้ามลืมค่ะ คำเข้าเก้าค่ำค่ะ
โอ้ เพิ่นว่าให้เอาคืนวันที่ 16 แม่นบ่
แม่นค่ะ
คำเข้าเก้าค่ำ แล้วก็ยาสูบ 19 ม้วน
แม่นค่ะ
แล้วก็หัวหมู 99
ค่ะ
นั่นล่ะ อาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์มีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์หลุด มีสิทธิ์หลุด มีสิทธิ์รวยได้มื้อนี้นะคะ แม่ครูก็อวยพรให้เอฟซีเด้อค่ะเด้อ ให้ได้สุขทุกคน ให้ร่ำให้รวย มื้อนี้จั่งใดก็ให้ เราจะไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกัน
ครับ สาธุ สาธุไปด้วยกันครับผม
ค่ะ